กำลังตอบ
หนึ่งเริ่ม โอ้ย วันนี้เราอยู่กับใครอ่ะ ใคร
จิมิจิบอมบอมบอมนิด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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
จิมิดิจิมิดิจิมิดิจิมิ เก้าลิตร
ฮะเองกำลังใส่อยู่เหรอนะ เออไปกัน
โอ้ไปลูก อะไรเนี่ย
ผมชื่อเด็กชายสบายดี แต่วันนี้ผมไม่สบายดี
อันหนึ่ง
แป๊บนึง กลับมาไม่ต้องดูโทรศัพท์กันแล้วนะทั้งสองคน เออแป๊บนึงดิ
เอา
ตายเลยเนี่ยเอ็งทำอะไรเองเนี่ย
<laughs> ตาย เอ้ยมันมามันมา เข้ารถละเข้ารถละ ไปหนีแล้ว โอ้เรามันขับรถยังไง มันขับขับ เย้ขับรถได้แล้วไปหนีหนีหนี
มีติ้ง
บ้าน ฮุบ เฮ้ยนี่มัน
แต่คุณน่าเปิด
มัน มันมีตัวอยู่ในศาลา เราต้อง <laughs> เกือบตาย มีของอยู่ในนั้นไหมน่า ไม่มีลูกซองอ่ะ ดูดิของก็ไม่มี วิ่ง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 เข้าไปเข้าไป มีมีมีของไหมมีของไหม มันไม่มีของ ไม่มีไฟฉายด้วย ดูดู โอ้ไม่
ไปเรียนกันฐานะ
ไม่ไม่
ตรวจจับฐานะ
ตายเลย เพื่อเพื่อนเราตายแล้วอ่ะ
ไปฝั่งสาธารณะกัน
บ๊ายบายครับคุณผู้ชมทุกท่านเราเราต้องไปกันละ